คำเตือน ทางช่องเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วินัย Channel วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะ หลังจากไม่ได้พูดคุยกันหลายวันนะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกัน วันนี้ก็มีมาแล้วของพี่เนี้ยก็มาแล้วนะ ของของปู่สำนักสงฆ์ก็มาแล้วนะ ของพี่เนี้ยก็เพิ่งจะส่งไลน์ให้เมื่อวานนี้เองนะเมื่อวานส่งไลน์ให้ว่าจะลงจะลงพี่เนี้ยส่งมาเมื่อวานนี้ก็ว่าจะลงเลยก็ไม่ได้ลงนะ ก็เอามาเอามารวมเอามาลงวันนี้นะลงวันนี้พอดีเนี่ยพอดีเลขน้องสาวก็เลขน้องสาวก็เพิ่งจะส่งเนี่ยอ่างวดนี้เลขน้องสาวเขาไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปให้นะไม่ได้อัดคลิปให้เขาส่งมาให้ทาง Messenger นะก็เลยต้องเอามาพูด แล้วก็ส่วนเลขนก เลขนกแก้วขาวนะ ที่งวดที่แล้วงวดที่แล้วหลุดนะอ่างวดสองงวดก่อนมันเข้า เข้าสามตัวเข้าสองตัว แต่งวดที่แล้วนี่หลุด วันนี้อ่าเขาเลยไม่ถ่ายวิดีโอให้นะไม่ถ่ายวิดีโอให้ แต่เขาก็ได้เลขแล้วนะ นกแก้วขาวจับเลขให้แล้ว แต่เดี๋ยวจะเอาไว้ลงคลิปหน้านะจะเอาไว้ลงคลิปหน้า เดี๋ยวจะให้เขา แต่เขาส่งเลขให้แล้วนะส่งเลขแต่ยังไม่ได้ลงนะ วันนี้จะมาลงเลขของน้องสาวก่อนนะ เลขน้องสาว แล้วก็เลขเพื่อนบอกนะ แล้วก็เลขของแอดมินนะเลขของแอดมินนะแล้วก็มีเลขของพี่เนี้ยบุรีรัมย์นะแล้วก็มีของปู่สำนักสงฆ์นะ มีของปู่สำนักสงฆ์นะเลขน้องสาวงวดนี้ก็ให้ให้มาหลายชุดหน่อยนะ ปกติน้องสาวจะจุดจุดธูปไอ้ไข่นะจุดธูปไอ้ไข่แล้วก็จุดธูปของอ่าขออ่าน้องระดานะน้องระดาแล้วก็จุดธูปไอ้ไข่ส่วนมากจะมีเลขอยู่แค่สองชุดสามชุด แต่งวดนี้ให้หลายชุดหน่อยนะให้หลายชุดหน่อยงวดที่แล้วก็ถูกนะงวดที่แล้วน้องสาวก็ถูกนะ วันนี้น้องสาวให้มานะ ให้มาแปดสาม นะแปดสามแปดหก แปดสี่ เก้าหนึ่งห้าหนึ่งนะ สามตัวให้มาเป็นสองเก้าหนึ่งนะ เลขของน้องสาวนะ แปดสามแปดหกแปดสี่ เก้าหนึ่งห้าหนึ่งสามตัวให้สองเก้าหนึ่งนะ เพิ่งจะส่งเมสเสจมาเมื่อสัก สักพักนึงนี่เองนะ เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะเขาก็เลยส่ง message มาให้ ส่ง Messenger ไม่ใช่ส่ง message ส่ง Messenger มาให้นะ แล้วมาที่ เลขของปู่สำนักสงฆ์นะ ปู่สำนักสงฆ์งวดที่แล้วก็ห้าเจ็ดนะ แอดมินแอดมินอยากให้ เอฟ ซี คอยตามนะปู่สำนักสงฆ์นี่ ที่แอดมินนำมาปล่อยปล่อยตลอดที่ที่แอดมินบางบางงวดแอดมินก็เอามาลงบางงวดแอดมินก็ไม่ได้ลงนะ บางครั้งบางครั้งลืมนะลืมไม่ได้ลง คือปู่สำนักสงฆ์นี่จะเข้าตลอดนะ บางครั้งมีหลุดบ้างงวดงวดหรือสองงวดแล้วก็กลับมาเข้าใหม่เข้าใหม่ นะ งวดงวดก่อนนั้นเข้าเก้าห้า นะงวดที่แล้วเข้าห้าเจ็ด นะของปู่สำนักสงฆ์ แต่งวดนี้ก็ให้มาแล้ว ให้สามตัวมาสองชุดนะ แล้วก็จัดจัดสองตัวมา ปู่ให้มา หนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็ศูนย์เจ็ดเก้า นะ สองตัวมีเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเอ๊ะเจ็ดเก้าไม่ใช่เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้า แล้วก็แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะของปู่สำนักสงฆ์ นะงวดที่แล้วเข้าห้าเจ็ดงวดก่อนนั้นเข้าเก้าห้า ปู่สำนักสงฆ์ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง นะ ก็คือปู่เขามั่นใจว่าแปดกับเก้า จะมานะแปดกับเก้าจะมางวดนี้ นะ แล้วก็พี่เนี้ยบุรีรัมย์นะพี่เนี้ยบุรีรัมย์ก็ ให้ตัวเด่นมามีเก้ามีแปดมีสาม นะ แล้วก็วิ่งเก้ากับวิ่งแปด นะตรงใจแอดมินมากเลย <laughs> นะ วันนี้แอดมินก็ นะ แอดมินก็ว่างวดนี้วิ่งเก้ากับวิ่งแปดนะ น่าจะได้ตังค์ใช้คนที่วิ่งเก้ากับวิ่งแปดงวดนี้นะ พี่เนี้ยให้เก้าแปดสาม เก้าแปดห้า สองตัวให้เก้าศูนย์ แปดสามศูนย์สาม เก้าสองแปดห้าศูนย์ห้านะ ของพี่เนี้ยงวดที่แล้วเข้าหกหนึ่งนะ จากที่หลุดมาสามงวดงวดที่แล้วกลับมาเข้าหกหนึ่งนะ ถ้าเข้าแล้วก็จะเริ่มเข้าแล้วของพี่เนี้ยนะ ให้วิ่ง เก้าวิ่งแปดวิ่งสาม นะ เอ้ยตัวเด่นตัวเด่นเก้าแปดสามเลขวิ่งให้วิ่งเก้ากับแปด ของพี่เนี้ยบุรีรัมย์ ซึ่งตรงใจแอดมินมากเลย แอดมินก็ แอดมินก็ชอบนะแอดมินก็ชอบ นะแต่ว่าเดี๋ยว นะแอดมินก็ชอบ ส่วนเลขวิ่งแอดมินเดี๋ยวแอดมินจะปล่อยให้คลิปหน้านะจะปล่อยให้พร้อมกับเลขอ่านก นกแก้วขาวนะจะปล่อยให้เลขพร้อมกับนกนกแก้วขาว นะเลขวิ่งของแอดมินนะ วันนี้แอดมินไม่รู้เป็นไรชอบมากเลยเลขเลขวิ่งนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะปล่อยให้ อันนี้มาดูของเลขเพื่อนก่อนนะ เลขเพื่อนให้มาชุดเดียวนะเลขเพื่อนให้มาชุดเดียว แต่ของแอดมินเขียนใส่ไปสองชุด นะของแอดมินเขียนใส่ไปสองชุด แต่ว่าของแอดมินแอดมินยังไม่บอกว่าเลขมาจากไหน นะแอดมินยังไม่บอก แต่ว่าของเพื่อนเนี่ยบอกมาชุดเดียวสามตัว นะ ของเพื่อนก็ถูกตลอดนะ เขาก็ ถูกบ่อยไม่ใช่ว่าถูกไม่ใช่ว่าถูกทุกงวดถูกบ่อยคือถูกบ่อย เพื่อนให้มาตัวเดียวเก้าศูนย์เจ็ด นะ เพื่อนให้เก้าศูนย์เจ็ดตัวเดียว นะแอดมินก็ไม่ได้ตัดนะก็ ถ้าใครชอบก็ไปตัดเอาเองนะจะซื้อเก้าศูนย์หรือซื้อ ศูนย์เจ็ดหรือว่าซื้อเก้าเจ็ดก็แล้วแต่ไปตัดเอาเอง ส่วนตัวสองตัวนี้เป็นเลขของแอดมิน นะเลขของแอดมิน แต่แอดมินยังไม่บอกที่มาที่ไปนะเอาไว้ดูวันหวยออกก่อน นะถ้าวันหวยออกมันออกสองตัวนี้แอดมินถึงจะพูดนะ แต่ถ้ายังไม่แต่ถ้ามันไม่ออกแอดมินก็จะไม่พูดนะจะไม่บอก สองตัวนี้เป็นเลขของแอดมิน นะ นะก็ถ้าถ้า ถูกใจเลขของเพื่อนหรือว่าเลขของแอดมินก็เอาไปจัดได้นะ แต่ว่าจะมีน่าจะ ก็ น่าก็น่าจะ เท่านี้แหละเพราะว่า ส่วนเลขเลขแอดมินเลขแอดมินที่แอดมินชอบ เลขวิ่งนะเลขวิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะปล่อยแล้วแอดมินจะจะบอกอีกทีหนึ่งนะ พร้อมเลขนกแก้วขาวนะคลิปหน้า วันนี้ก็น่าจะคุยกันแค่นี้นะยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะ ฝากดันช่องให้หน่อยฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ ฝากดูคลิปกันนิดนึงนะฝากดูคลิปกันนิดนึง ช่วงนี้แอดมินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ติดธุระด้วยอะไรด้วย นะแล้วก็ เดี๋ยวดูว่าถ้าออกเลขสองตัวนี้แอดมินก็จะบอกว่าเลขมาจากไหนนะ นะสองตัวเนี่ยถ้าเกิดออกนะถ้าออกแอดมินจะบอกว่ามาจากไหน แต่ถ้าไม่ออกก็แอดมินก็จะไม่พูดนะ วันนี้ก็น่าจะเอาแค่นี้แหละนะยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยๆนะถูกหวย อ่า เดือนธันวานะ <laughs> เดี๋ยว ถูกหวยกันทุกคนทุกคนนะขอให้ได้โชคกัน ไม่ได้โชคใหญ่ก็ขอให้ได้โชคเล็กนะ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ